สวัสดีครับท่านผู้ชม บ่ายวันอาทิตย์วันสบายสบายนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์วันพักผ่อนของ บรรดาข้าราชการ เราที่ทำงานในระบบราชการนะครับ แต่พี่น้องประชาชนนั้นก็ยังคง ทำงานกันตามปกติ วันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธในช่วงบ่าย หลังจากกลับมาจากการรับกิจนิมนต์ที่เทศบาล ตำบลโนนสูงนะครับ หลวงตาก็ให้พี่น้องประชาชนที่ป่าช้าบ้านคำศรีนี่เข้าขอพร รับพรกันแล้วก็จะร่วมกันสวดมนต์ สิบหกนาฬิกาเนี่ยเวลามาตรฐาน สวดมนต์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นประจำทุกวันในช่วงของการเข้าพรรษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดราชการ หลวงตาก็จะสวดมนต์ทำวัดเย็น โดยมีพี่น้องประชาชน บ้านใกล้บ้านไกลมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น และเตรียม อาหารสดอาหารแห้งภัตตาหารเครื่องดื่ม มาออกโรงทานด้วยนะครับ กลางวันนี่หลวงตาไม่ฉันภัตตาหารแต่ว่าพี่น้องประชาชน ที่มาทำบุญมาสวดมนต์เนี่ยก็จะรับประทานอาหารบางคนก็เดินทางมาไกล หลวงตาบุญชื่นนี่เป็นพระสุปฏิปันโน พระธุดงค์เท้าเปล่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเดินธุดงค์มาตลอดทั้งสิบหกพรรษานะครับเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนทั่วไป สื่อมวลชน ทีวีหลายๆแขนงก็ได้นำไปเสนอข่าวนะครับ อย่างเช่นข่าวโหนกระแสนี่ก็ได้ออกรายการทีวี หรือข่าวช่องไทยรัฐข่าวช่องวัน ช่องทีวีใหญ่ๆทั้งนั้น ก็ได้ออกรายการ ก็เลยเป็นที่สนใจของพุทธศาสนิกชนทั่วไป หลวงตาบุญชื่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับไม่ ไม่จับเงินนะครับเงินนี่ก็จะมีบัญชีของคณะกรรมการที่ดูแล หลวงตานี่ไม่รับเงินไม่รับปัจจัย ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการไปหลวงตามีหน้าที่เพียงเดินทางเผยแผ่พระธรรมคำสอน ส่วนการบริจาคนั้นก็เป็นศรัทธาของพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อบริจาคเข้าบัญชี ของส่วนราชการ คณะกรรมการก็จะถอนเงินเพื่อที่จะไปสร้างตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาคกันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาคารโรงพยาบาลอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้แอดมินก็นำมารายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน สำหรับการรายงานทาง YouTube นั้นแอดมินก็เข้าใจว่ามีเพียงช่องเดียวก็คือช่องศูนย์เรียนรู้จารย์บับ ที่รายงานเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็นำบรรยากาศที่ป่าช้าบ้านคำศรีซึ่งเป็นสถานที่จำพรรษาของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธพรรษาที่สิบหกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เรามาชมไปพร้อมๆกับผู้ใหญ่สมพักอนุสรณ์ผู้ใหญ่บ้าน บ้านคำศรีพร้อมๆกันครับ
วันนี้ก็ทีมงานเริ่มมาเตรียมงานนะครับมีเต็นท์ มาขึ้นเพื่อ จะเตรียมงานใน วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรองรับญาติโยมที่จะเดินทางมาร่วม งาน นี่ก็เป็นบรรยากาศออกร้านโรงทานนะครับ ครับญาติโยมก็กำลังจะเดินทางเข้ามานะครับบริเวณลานธรรม เพื่อสวดมนต์เย็นกับหลวงตา ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ขณะนี้ก็ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบ ห้านาทีนะครับ ก็ญาติโยมก็กำลังจะเดินทางเข้ามาเพื่อ สวดมนต์เย็นนะครับกับหลวงตา วันนี้ญาติโยมมาเยอะนะครับ ยังไม่ถึงเวลาก็ มา เยอะกว่าทุกวันแล้วครับวันนี้ คนแน่นนะครับในลานธรรมวันนี้
หันนั่งว่าแม่นหันนั่งใส่เลยนั่งหันนี่คุณ อย่ามาตรงแต่ว่าเจ้าเอาเจ้าจะมาดึง
นี่นะครับก็เป็นโรงทาน ที่ญาติโยมได้นำมาถวายกับหลวงตาวันนี้นะครับ เป็นข้าวผัดกะเพรานะครับ
ของไทยสระบุรี
ที่มาจากสระบุรีนะครับ